วันนี้วันที่ 11 มีนานะคะ 2024 นะ พรุ่งนี้ก็มาอยู่ที่นี่ครบ 2 อาทิตย์แล้ว วันนี้นี่คืออากาศหนาว มีฝนนิดๆนะคะ แล้วก็เป็นหวัด <laughs> 2 วันที่ผ่านมานี่คือเที่ยวกระจาย ส่วนวันธรรมดาที่ผ่านๆมาก็ออกทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ 10 องศานะคะ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตก ไปค่ะ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการเรียนนะคะ วันนี้ขึ้นบทใหม่ มาค่ะ วันนี้เรียนเกี่ยวกับชื่ออาหารเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นพ่อครัว การบ้านนะคะ ให้ไปนี่ แล้วไปทดลองสั่งอาหารจริง ถ่ายรูปมาส่ง แล้วก็เขียนประโยคด้วย ลงใน WeChat Group วันนี้มาโรงอาหารที่2นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไม่แพง อร่อยไม่น่าเชื่อ กับข้าวหลากหลาย และ Pancake กรอบๆ
别的不要了。
不要别了。เย็นนี้ช่วงเย็นนะคะ ก็มาเดินเล่นในมหาลัย ก็เห็นคนนะคะ เดินถือกล่องนะคะ ไปไปมามารับพัสดุ ก็เลยเดินตามเขามานะคะ จุดรับพัสดุอยู่ที่หลังโรงยิมค่ะ ที่เห็นตะกี้นะคะ ก็มีคนแบบว่าพัสดุแบบใหญ่มาก ก็เลยตามเขามา ก็จะเป็นโกดังอยู่ที่นี่นะคะ มารับได้นะคะ ตั้งแต่ 8:45 จนถึง 2 ทุ่ม เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีล็อกนะคะสำหรับให้เข้าไปเลือกของ ตามรหัสที่เขาส่งมาให้ เสร็จแล้วก็เอามาเช็คเอาท์ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะคะ มีนา 2024 นะ โต้ลมหนาวกันแต่เช้าค่ะ วันนี้อากาศก็หนาวๆดีนะคะ 6 องศาค่ะ วิวสวยงามที่คุ้นตาคุ้นใจทุกวัน เมื่อวานตอนค่ำนะคะ หลังกินข้าวก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดค่ะ ไฟฟรีนะคะ แถมทุกคนก็เงียบนะคะ ได้ตั้งใจอ่านหนังสือทำการบ้าน我有别的啊，
啊，
小灯，
好，谢谢。
请你看看
啊，
合适吗？
好，谢谢。哦，这条裤子不长不短，
啊，真合适
是还有舒服，我喜欢，我非常喜欢。
啊，
多少钱？
嗯，500块钱。
太贵了。
啊，太贵了。
啊，你可以便宜一点。
啊，OK OK，450，
好好的，
你好吗？OK OK，
好好的，支付宝可以。
啊，请你扫一下。啊，OK，打包。
好，谢谢。
วันนี้นะคะหลังเลิกเรียน คุณครูประจำชั้นก็มาถามนะคะ อยากจะให้หลีเป็น ผู้ช่วยคุณครูนะคะ เป็นหัวหน้าห้องนะ แต่เราก็แบบว่าไม่กล้าเป็นคนเดียวอะ่ะ เราก็เลยชวนเพื่อนนะคะไอต้า เพื่อนที่แบบเก่งภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย บอกว่าให้มาเป็นด้วยกันไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไปทำก็คือไปสมัครอาสาสมัครนะคะ ของมหาวิทยาลัย ซึ่ง Student Volunteer ที่เป็น International Student เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลการสัมภาษณ์จะเป็นยังไง แต่ยังไงก็คือลองสมัครไปแล้วแหละ ถ้าสมมติว่าได้ทำเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ที่ได้ทำกิจกรรมอื่นๆ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย ซึ่งอาสาสมัครอันเนี้ยจะเป็นกิจกรรมนะคะ ที่เราเนี่ย จะได้ทำงานช่วยเหลือคุณครูนะคะ ตามที่คุณครูไหว้วาน แต่ว่าที่เนี่ยเขามีชมรมด้วยนะคะ ซึ่งจะมีชมรมอาสาสมัคร อันนี้นี่คือเราต้องสมัครแยก ซึ่งชมรมอาสาสมัครเนี่ยเขาก็ จะจัดกิจกรรมเทอมละ2ครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยก็เป็นวันที่เราลงไว้2ชมรมก็คือชมรมอาสาสมัครกับอีกชมรมหนึ่งก็คือชมรมยิงธนู ชมรมยิงธนูเมื่อวานเนี่ยเขาก็ให้รวมเงินและ ให้จ่ายเงินนะคะ ซึ่ง1เทอมเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ100หยวน100หยวนเราจะได้เรียนนะคะ การยิงธนูทั้งหมด10ครั้งด้วยกัน อันนี้ก็โอนเงินไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรียนแล้วจะเป็นยังไง จะเป้าขาวไหม ก็เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ บ่ายนี้ก็มาห้องสมุดนะคะ มาหาที่นั่งอ่านหนังสือฟรี ชั้น2นะคะก็มีตู้กาแฟค่ะ ชอบมากกินทุกวัน จ่ายตังค์เสร็จก็ชงทันทีนะคะ หยิบฝาด้วยตัวเองจากข้างตู้นะคะ เรียบร้อย ลาเต้ของเรา วันนี้วันที่ 14 มีนานะคะ ใส่หน้ากากเพราะว่ายังเป็นหวัดอยู่
这条裙子怎么卖？
วันนี้ออกไปเล่นกิจกรรมนะคะ ได้ของรางวัลแล้วในที่สุด โย่วแซบตอนนี้ออกมาซื้อขนมนอกโรงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูประจำชั้นนะคะ ก็มอบหมายตำแหน่งหัวหน้าห้องนะคะ ให้เป็นหัวหน้าห้องให้ช่วยคุณครูคู่กับไอต้านะคะ เพื่อนสนิทนะ แล้วก็ตอนนี้ออกมาซื้อขนมนะคะ ไอเนี้ยอร่อยมากเลย มันเป็นขนมแป้งๆอ่ะ เอาไปแปะข้างโอ่งร้อนๆให้มันสุกนะคะ อร่อย5 หยวน
我好想去买个菜呀，我想吃那个辣椒炒鸭肠。我就吃一个饼，我觉得挺好。
葱油饼，梅干菜扣肉，这是香葱瘦肉，梅干菜瘦肉，香葱牛肉，梅干菜牛肉。
谢谢你。หมดไปอีก1วันแล้วนะคะวันนี้ อยู่ห้องสมุดตั้งแต่บ่ายยันดึก Yo what's up สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 15 มีนา 2024 นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ เห็นเขาบอกว่าโรงเรียนจะมีจัดกิจกรรม ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ที่เรามาเรียนแล้ว สัปดาห์แรกไม่มีกิจกรรมนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะพาเราไปกินข้าวที่โรงอาหารตึก 1 ชั้น 3 นะคะ ซึ่งเมื่อวานแอบไป survey มาแล้ว เป็นโรงอาหารดูแล้วหรูหรานะคะ ไม่ได้เรียกว่าโรงอาหาร เรียกว่าภัตตาคารดีกว่า เป็นภัตตาคารนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าบรรยากาศเวลาไปพร้อมๆกันทั้งห้องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เห็นคุณครูบอกว่าจะต้องจองก่อนนะคะ นอกจากต้องจองก่อนแล้วเนี่ย ก็คือยังให้เตรียมเงินนะคะ เติมไว้ในบัตรนักเรียนด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอสถานการณ์อะไรบ้าง เราจะต้องสั่งอาหารเองหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีน้องนักเรียนประเทศอื่นนะคะ ที่เขาเรียนมาก่อนหน้านี้เนี่ย บอกเอาไว้ว่าใน1เทอมเนี่ยจะมี1ครั้งที่คุณครูนะคะ พานักเรียนทั้งห้องนะคะ แบบยกห้องเนี่ยไปกินอาหารด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปอร่อยวันนี้นะคะ เช้านี้เราต้องมาเรียนก่อนนะคะ
这是菜的名字，
ก่อนเริ่มคลาสนะคะ คุณครูก็จะมีเมนูอาหารนะคะมาให้ดูแล้วก็สอน
你们可以点啊菜的名字，因为你说鸡肉，鸡肉，所以我们要知道菜的名字。
还有
还有
还有别的吗？没，OK OK 啊，一份黑椒牛肉，一碗寿司泡菜啊，你要什么饮料？
我想要一瓶红酒。
一瓶红酒啊，你有一位นะ 一瓶
啊，是我是因为哈，
红酒很多นะ
我喜欢
โอเค
可以吗？
啊，你的菜来了。ค่ะหัวหน้าห้องสองคนนะคะ ตามขบวนเพื่อนๆนะ ไปกินข้าวโรงอาหาร คุณครูเป็นคนนำขบวนไป ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ มันจะมีทางเข้าไฮโซอยู่หนึ่งทางนะคะ ตรงหัว restaurant ตรงนี้ที่เราเคยสงสัยว่ามันคืออะไร แล้วก็มีลิฟต์ค่ะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นกระไดนะคะ แต่เราขึ้นบันไดนะคะ เพื่อความรวดเร็วตอนนี้นะคะกำลังรออาหารนะคะ อาจารย์สั่งอาหารไปให้เรียบร้อยแล้ว ใครไม่อยากกินอะไรสั่งเพิ่มได้ ได้เรียนด้วยนะคะ เกี่ยวกับอาหาร
好的。
ตรงปกนะคะ อร่อยนะ
我喜欢。
อาจารย์บอกว่าคราวหน้าจะพาไปกินข้างนอก นี่อันเนี้ยอร่อย นิ่ม ส่วนน้ำแข็งเสิร์ฟมาแบบ ปลาใหญ่มากนะคะ แต่เพื่อนทำลายความฝันด้วยการบอกว่าจานใหญ่กว่าปลา ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดที่นี่นี่เป็นข้าวผัดเน้นซีอิ๊ว ผักมาเพิ่มแล้วนะคะ เวลาเปิดปิดทำการก็ประมาณนี้
Is that a ranch sauce?
วิธีเสิร์ฟอาหารนะคะ แบบว่า มาซ้อนจานกันก็ได้
I think that's mayonnaise. Yeah. No, ranch sauce. No, it's mayonnaise. I'm gonna sure.
你们可以尝尝。
ซ้อนจาน
好的。
เมืองจีนสไตล์นะคะ ถ้าสมมติว่าจะเอากลับบ้านนี่เขาให้กล่องมาตักเองนะคะ อยากได้อะไรกลับบ้านตักได้เลย
一二三四十五。
จากโต๊ะเรานะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนๆยังวุ่นวายอยู่กับการแพ็ค เอากลับบ้าน take home สรุปได้สไปซ์มาอีกขวดหนึ่งนะคะ ตรงหัวให้มา เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ go go เอาของกินนะคะ ไปเก็บบนหอหมดแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยที่ไปกินมานะคะ เสียคนละ 55 หยวน เพราะว่าโต๊ะเรามี 9 คน แต่ถ้าสมมติว่าโต๊ะไหนนะคะ มีเต็ม 10 คนพอดีเนี่ย ก็จะเสียคนละแค่ 50 หยวนเท่านั้น ถูกมากถ้าเทียบกับคุณภาพอาหารนะคะ แล้วก็ปริมาณ แถมเก็บใส่กล่องมาได้อีกตั้งเยอะ กินต่อได้อีกตั้งหลายวัน สุดยอด แต่ว่าตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปช้อปปิ้งค่ะ ซื้อของ ของดีที่มหาลัยนะคะ ต้องไอติมค่ะ ถูกมาก อร่อยด้วย ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เรารัก มีไอติมนะคะ รุ่นนี้เลย อร่อยมาก จัดไป 6 หยวน
早上喝是早上，白开水喝的够够的，怎么办？
มาแล้วเชียเชียตรงปกไหม อร่อยด้วย อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ โคตรอร่อยกินทุกวัน จากทางโน้นมานะคะ หน้าตึกหอพักเห็นเด่นตั้งแต่วันแรกเลย โคตรชอบอย่างเท่ ถังขยะที่นี่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็คือข้างหน้าถังเนี่ยจะมีเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ เอามือไปอังๆปุ๊บมันก็จะเปิดนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะแยกประเภทได้ จากหอพักมานะคะ ก็จะมีสวน มหาลัยนี้นี่คือมีที่นั่งเล่นเยอะมาก ร่มรื่น นอกจากมีศาลาสวยๆนะคะ ต้นไม้ใหญ่ หลากหลายแล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือบ้านแมวผู้ประสบภัยหนาวนะคะ แบบนี้ มีการแปะป้ายด้วย มีหลายหลังนะคะ ในศาลานั้นก็ยังมีอ่ะ
楼下就以为是这神经衰弱。几点钟？晚上呀，7点6点。那不是好早啊。对呀。